พี่น้องนั่นนั่น เอามีเลยมีแล้วมีแล้วครับ นั่นครับนั่นครับนั่น โอ้กบ สวยๆเลยครับ กบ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  โอ้ยกบสวยๆครับพี่น้องเฮ้ยวานเป็นบ่มีกบเนาะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทุกท่านที่เขามาเบิ่งเขามาชมลุงน้อยตามฮอยอีสาน เจอกับลุงน้อยอีกบ่ได้เห็นกันดนครับบ่ได้หมายถึงว่าบ่ได้มาใส่เบ็ดให้เบิ่งดนนะครับ ก็ช่วงวันก็ ลงคลิปไปกิน อบไก่กันกับเพื่อนฝูงนะครับ แต่ว่า มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่า ลุงน้อยน้ำบกแล้วคือบ่ลองใส่เบ็ดกบเบิ่งแหน่ว่าซั่น แต่ว่าผมก็บ่เคยเห็นกบเด้ ปี แต่หัวปีเห็นอยู่ครับกบหน่อยแต่ว่าหลังๆมา บ่เห็นกบ ใหญ่มากบ่เห็นกบบ่เห็นกบจักโตจักเทื่อเลย แต่ว่า FC เพิ่นว่าให้ลองเบิ่งก็ ผมก็สิลองใส่ให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง ว่ามันสิมีบ่ ได้เบ็ดมานี่ครับเบ็ดขั้นนี่แหละครับขั้นแบบอันเก่าล่ะครับใส่เบ็ดปลานั่นล่ะ30หลังครับลองใส่เบิ่ง มาใส่แถว ห้วยพะโลดครับ บ่ลงหลายก็ มันเคยมีกบนะครับแถวนี้ แต่ว่าผมบ่ได้ใส่หลายปีเลยเด้พี่น้อง เบ็ดกบบ่ได้ใส่ดนเลยเด้ 3-4 ปีได้แล้ว บ่ได้ใส่เบ็ดกบเพราะว่ามันบ่ค่อยมีกบนะครับ ก็แต่ว่า FC เพิ่นขอมากก็สิลองใส่เบิ่งนะ ไปพี่น้องลองลุยกันเนาะ ได้บ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อ <laughs> อ่ะพี่น้องลุย อันลองเบิ่งพี่น้อง ก็น้องผู้ปีก็ น้องผู้เทื่อเนี่ย ผมก็บ่ได้ใส่หลายปีเนาะ มันก็ บ่ค่อยเห็นกบเด้หลังนี้ก็ผมก็บ่เห็นจักเทื่อเด้แต่ว่าก็สิลองให้ใส่พี่น้องมึงเป็นตัวอย่าง นี่ครับวิธีการใส่เฮาก็เฮ็ดเป็นผาลานครับ เฮ็ดเป็นผาลาน เขาก็ต้องเอาน้ำรอบด้วยครับนี่น้ำรอบๆนี่ เพราะว่าเขากันยังตี กันหมดครับ กันหมด หมดมาจ่อขี้กระเดียนนะ มันสิมากินคอนกบมาเห็น นี่ครับเห็นน้ำรอบไป เห็นเป็นพาล้านขึ้นมานะครับ นี่ครับ ผมบอกเดี๋ยวกระจกมา เสียบก็คือกันกับ เสียบเบ็ดปลาเนี่ยแหละครับ นี่ครับ แต่ว่าเขาก็ โตซ้ำเหนียวเบิดเลยครับ บ่ต้องเต็ด โตซ้ำนี่ เบิดโตเลยครับ ลองมึงเนาะพี่น้อง นี่ครับ มันดีให้มันนี่ประมาณนี้ครับให้มันเห็น นี่คือแบบหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบิ้งสองหลังครับนี่สูตรแบบ โบราณครับ แบบสมัยเก่า แต่ว่าสูตรสมัยใหม่ครับ ผมจะใส่เบิ้งอีกหลังหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งครับ ผมจะใส่สองสูตร วิธีสองวิธีเบิ้งนะครับ สูตรไม่ไหม้บานเขาเกิดว่าเบ็ดลอยฝ่า เบิ้งสูตรใดมันสิ เกี่ยวกัน เอากับเห็ดพาล้าน เป็นแปดคือเก่าครับแต่ว่า เห็ดคือเก่าแหละครับแต่ว่าเขาบ่ ต้อง ว่าหมดที่มาจอนะ พี่น้อง เขาบ่ต้องคิดว่าหมดที่จอคือ เบ็ดลอยฝ่าก็ว่าได้ ใส่แบบ เขาบ่ต้องให้มันหอดดินนะครับ นี่ครับใส่แนวนี้ นี่ครับ <laughs> เอาร้อยไว้ทีละครับ กบมันมา กบมาเห็นมันเต้นสวบ เต้นกินเลยนะครับ เขาก็บ่ต้องว่าญาติหมดที่ขึ้นมากิน นี่คืออีกสูตรหนึ่งครับ ครับผมสิใส่เบื้องสองหลังได้พี่น้อง เดี๋ยวมื้อเช้าจึงเจอกันครับ มันจะเป็นแนวไหน ลองเบิ่งเนาะลมหนาวกับวีวีแหละครับ มื้อเช้าจึงเจอกันครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องตอนเช้า มายามเบ็ดกบครับ พอกับลุงน้อย ตอนเย็นเช้าๆบ่ล่มครับแต่ว่าเย็น เย็นละหมอกนะครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ตามแถวห้วย ครับพยายามกบกันครับเบ็ดกบครับมันสิเป็นจังได แต่เป็ดปลากับไส้แน่อยู่ครับบ่ไหลหลังไปลุ้นกันครับพี่น้อง โอ้พี่น้องปลา นี่ครับลังแหลก บ่มีหยังครับ โอ้ยมันมีกบมา ผมก็บ่มั่นใจนะเพราะว่า ผมบ่เห็นกบจักเทื่อนะก็ผมสิว่าบ่มั่นใจ ในหลังที่สองเนี่ยนี่ก็ยังคือเก่าครับพี่น้อง กึ่งๆคือเก่านี่ <laughs> คือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบ็ดปลาพี่น้องเบ็ดกบบ่คือแล้ว เห็นจักตัวอยู่เบ็ดกบ เบ็ดปลาก็จักได้ครับนี่ก็ได้ โอ้ย บ่มีหยังครับเบ็ดปลาก็ได้ ของเอียงเลยนี่ ของเคี่ยใหม่ครับ เป็นปลา ตีนปลา เลาะห่วยนะลองมึงอุ้ยพี่น้องนั่นนั่น เอามีเลยเว้ยมีแล้วมีแล้วครับ นั่นครับนั่นครับนั่น โอ้กบ สวยๆเลยครับ กบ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  โอ้ยกบสวยๆครับพี่น้องเฮ้ยหวานจนบ่มีกบเนาะ นี่ครับ ตัวงามครับ ฝ่าวร้ายครับพี่น้องลืมหัวใจรองเท้าบูทมากจังวะ ครับตัวแรกครับแหกหมานกบครับ สวยๆครับสวยๆ เอาได้ปนแล้วพี่น้อง ปนใจใสตอนนี้ ปนใจใส เพราะมันตัวเดียว <laughs> เอา เนี่ยหลังนี้ ดินเซ้ยอยู่นี่ครับ ผมมีเลยครับ กึ่งดึงเบ็ดปลาพวกปลายังลองปลาเขาหน่อยแต่เน่าสำตัวละเลียวบาง อุ้ย พี่น้องพี่ครับพี่ อุ้ย นั่นเอา ได้แล้วเว้ยโดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้ว นี่ครับนี่ครับ สวยๆครับสวยๆโดนแล้วครับโดนแล้ว <laughs> อ่ะ สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอด นี่ครับ ตัวสองครับแต้มสอง สองแอบแล้วล่ะ ติดปนแล้ว ปนลวกพักแล้วครับ ตรงนี้หลังนี่เป็นยังไง กึ่งดึงอยู่ครับ ส่งดึงๆอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยบ่มีครับ บ่มีเลยครับ โอ้ยก็เกิงดึงอยู่ <laughs> ปลากับบ่มีครับ ปลากัน ปลากับเบ็ดปลากับซื่อๆอยู่ นี่เบ็ดกบ บ่มีครับ ลุ้นพี่น้อง เนี่ย บ่มีคือกันครับก็ได้ดึงไปอยู่ของบ่ยังเป็นหยังดึง เขียดบ่จัก บ่มีห้อยกบไหม ไปเข้าไป ในซอกนี่ลองมึงพี่น้องคู่สาออกจากห้วยไป เป็นคู่สา หามีกบ แถวคู่สา มันเป็นตะมีอีหลีเลยพี่น้องเตี้ย แต่มันคือบ่ค่อยมีกบผมก็เงิดครับ เตี้ย เป็นตะมะลีอยู่จังซี่นะครับ เป็นตะมีอีหลีเด้ ไปลุ้นกันครับพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้าเอ้าแม่นได้แล้วครับพอแล้วได้แล้วได้แล้ว ติดแล้วครับอ้าวตัวที่3แต้ม3ครับ โอ้มีอีหลีเว้ยแต้ม3ครับแต้ม3นี่ครับ แต้ม3ครับแต้ม3 <laughs> สวยๆครับ อ้าวลุ้นต่อพี่น้อง ถือว่าโอเคเลยเด้ครับนี่3ตัวนี่ผมว่าเป็นคักแล้วนะ <laughs> ที่ครับมันเป็นตะมีเลยครับจังสัน ใส่ไปจังสันมันเป็นตะมีเลย ครับ จังใดกบใช่ปะโอ้ยบ่มีครับหลังนี่ มีจีรีห้อย แสดงว่ากินก็ติดเลยเด้ครับ ตัวใดบ่อันนี้ก็บ่มีบ่มีแต่บานสีรุดอย่างนั้น มันคือเก่าอยู่ครับเกเดียน 2 3หลังสุดท้ายพี่น้อง บ่มีครับเกิงดึงคือเก่าแล้วนี่ก็ได้ บ่มีเลย อ่ะ2หลังสุดท้ายพี่น้อง เอ้าเบ็ดปลาครับนั่น ตายแล้วครับปุ่นอ่องลองอยู่ปุ่นปลายังครับ ปุ่นกับอ่องลอง เบ็ดกบเบ็ดกบคือเก่าครับบ่มีหยังบ่มีหยังมาไก่ เบ็ดปลากันครับ ตัวงามอยู่ครับปลาคอตัวนี้พี่น้อง มันตายครับ มันตาย ลองใส่เบิ่ง ตายคอเหรอ ฮะ มาเบิ่งพี่น้อง กบนั่น <laughs> นั่นครับกบ3ตัวครับปลาคอตัวหนึ่งเอาไปเสียวไป บิ่งให้แมวกินนะครับ แต่3ตัว <laughs> ปนอยู่ครับพี่น้อง ว่ามันสิบ่มีเนาะแต่ของบ่หล่อน แต่3ตัวครับ ครับพี่น้องก็ลองใส่เบิ่ง ได้ผลอยู่ได้เหรอได้3ตัวอยู่ครับ แต่มันกินตัวใดก็ติดตัวนั้นล่ะคิดว่า พี่น้อง ก็ได้ปลาคอตัวหนึ่ง ก็สิปิ้งให้แมวกินแล้วครับตัวหนึ่ง ให้สมุน ก็ ฝากขอบคุณทุกท่านที่เขามาเบิ่งมาชมลุงน้อยตามฮอยอีสาน ลุงน้อยก็สิพยายามเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งครับ FC ท่านใดอยากเบิ่งแนวใดผมก็สิลองเฮ็ดให้เบิ่ง เพราะว่ามันก็บ่ได้ใส่มาหลายปีแล้ว เบ็ดกบก็ได้ว่ามันบ่มีกบบ่ค่อยมีกบนะครับแต่กี้ผมก็ยิงน้ำสายห้วยกบหลายนะครับ ผู้มือบ่ค่อยมีบ่มีเลยก็ว่าได้ก็นี่ล่ะใส่มันก็ได้3ตัวแต่ว่าไข่อยู่ครับ พอได้ปน <laughs> ครับก็ คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ซะก่อนนะครับคลิปหน้าจะเจอกันใหม่กับลุงน้อย คลิป ต่อไปลุงน้อยเทศคลิปแนวใดมาให้เบิ่งก็จังลุ้นกันเนาะ ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ